Good morning everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher มีอะไรจะมาให้เด็กๆดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยอะไรค่ะอ่าเด็กๆ look at picture นะคะ รูปภาพที่คุณสุนำมาให้ดูนะคะ เด็กๆดูใกล้ๆเลย เป็นภาพอะไรคะอ่าเก่งมากเด็กๆ รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นภาพบ้านใช่ไหมคะอ้าวเรามาดูว่าบ้านภาษาอังกฤษสะกดยังไงนะคะ เด็กๆ พูดตาม teacher นะคะ H O U S E house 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 แปลว่าบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆมีบ้านทุกคนใช่ไหม เรามาดูส่วนประกอบของบ้านว่ามีอะไรบ้าง อ่าอันแรก roof มีหลังคาใช่ไหมคะ มี a window มีหน้าต่าง มี a door มีประตู มีพื้น มีหลังคาใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณสุอยากจะให้เด็กๆ มาเล่าให้คุณสุฟังว่าบ้านของเด็กๆ เป็นบ้านแบบไหนอ่าเป็นบ้านชั้นเดียว บ้านสองชั้น บ้านปูน หรือบ้านไม้นะคะครูสุจะรอฟังนะคะอ่าต่อไปครูสุก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมีเพลงเกี่ยวกับบ้านนะคะ มาพาเด็กๆฝึกร้อง แล้วก็แสดงท่าทางประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะอ่าท่าแรกนะคะ เดี๋ยวครูสุเก็บภาพบ้านก่อนเนาะอ่าเด็กๆเริ่มจากจับเอว จับไหล่ จับศีรษะ แล้วก็กางออก แล้วก็จับศีรษะ จับไหล่ จับเอวนะคะท่าง่ายๆ ให้เด็กๆฝึกทำพร้อมกับครูสุเลยนะคะ เดี๋ยวครูสุจะพาร้องเนื้อร้องช้าๆก่อนนะคะะฟังครูสุกันนะคะ บ้านของฉัน ของฉันนั้นมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันอาละวาชัยยาบาเลอาละวาชัยยาบาเล มีพ่อมีแม่ของฉัน เห็นไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ท่าประกอบเลยนะคะอ่ามือจับเอวเหมือนครูสุนะคะ เอาเริ่มค่ะ บ้านของฉัน ของฉันนั้นมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันอาละวาชัยยาบาเลอาละวาชัยยาบาเล มีพ่อมีแม่ของฉัน เก่งมากค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ง่ายๆเลย เมื่อเด็กๆหัดเต้นหัดร้องเพลงคล่องแล้ว อย่าลืมทำวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเด็กๆเต้นสวยๆ ส่งมาให้ครูสุดูด้วยนะคะครูสุจะรอดูวิดีโอเด็กๆอยู่นะคะ Goodbye ค่ะ